ลูกเส้นน่ะทำไมไม่ว่ายตามเส้นน่ะ สองสามไป ล็อก ดึงเย็บ ไปไป
เขาทำใหม่
ข้างเนี้ย นะดึงยังไง ถึงป่ะ ใจเย็นๆ
ยาแนวปูนใหม่
ทางข้าง อ่านไหมอ่านยังแต่เนี้ย มือมันเป็นแต่
เล่นกับน้อง
เนี้ยเนี่ยด้านข้างตรงเนี้ย สะโพก เนี้ยสะโพก
ไปเล่นสายยาย
ยก ถ้ามันไม่โดน ที่
บอกให้ไปเล่นกับน้องไงครับ
หน้าขา
หัวหมาเปลี่ยนไหมเปล่า ตัวเล็กนิดเดียว
ใส่แว่นให้มันตรงๆครับ
ไม่กลัวเลยเหรอลูก ยืนยืนยืนข้างบนบันไดนี้ มีบันไดป่ะ มีบันไดนี้ ยืนพ้นน้ำป่ะ เข้าหัว
บีจะไป
เรือมา
โอ้สนุกไหม
หนึ่งสองสามดึง
โอ้ยเปียกเก็บ
ได้ยัง
ไม่ต้องไปล็อกแล้วนะมือดึงอีก
ตัวเล็กนิดเดียว
ไปไป
ได้ไหมอ่ะ
นะหนึ่งสองสี่ดึง
โอ้ย
ไปดิ
โอ้ยหัวทิ่มหมด
เอาใส่ยาย
หัวทิ่มหมดดิ
กั้นกั้นหนึ่งสองสามเอาดึงอีก ไป หนึ่งสองสองดึงอีก
โบ๊ทไหนมาทำไหม
อุ้ยน้ำอุ่นดีจังเลยว่ะ
นี่เลยปื้มไปน้ำตื้น
เก็บเก็บดีเก็บเลยหลุดหลายรอบแล้ว
โบ๊ทไม่ใส่แล้วพอ
สีเลอะเท้าใช่ไหม
ได้ยินไหมครับไม่งั้นขึ้นนะ ไม่ใส่แล้วพอไม่ต้องใส่แล้ว
ไปได้ ไปน้ำตื้น
ใส่ให้มันตรงกลางไง
ขึ้นข้างบนเลย
น้องทีสนุกไหมครับ สนุกไหม ว่ายน้ำอยู่ ว่ายน้ำอยู่
เพราะว่าอะไร
ว่ายว่ายน้ำว่ายว่ายอย่างนี้ว่ายอย่างนี้ ว่ายอย่างนี้ น้องทีทำงี้ น้องทีทำงี้
เล่นเองไม่ต้องตามเพื่อนสิ ทำไมอ่ะ
ฉันลอยได้ฉันลอยได้ไม่เอาจับกางเกงปื้มดีกว่าหนีดิไม่หนีโดนจับนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โบ๊ทปิดไฟนะบ๊ายบาย พี่โบ๊ทปิดไฟนะ มีทำงานไม่ทันอย่าดื้อนะครับฟังป้าลุงนะ ไม่งั้นคราวหน้าบีไม่ให้มาเล่นแล้วนะ
ไม่เอาได้แล้ว มามาเล่นชกมวยใจน้ำสักปะ
โบ๊ท โบ๊ท
บดบดขึ้น ขึ้นเลยให้ปีเอาน้ำ